บัดนี้ สัวสัวสั่งฟังก่อนท่านทุกทุกท่านทั้งหลาย ฟังบรรยายคำสอนพุทธโคแต่เริ่มเข้า บ่ว่าโยมคนเฒ่าหรือว่าโยมวัยหนุ่ม กลุ่มใดๆก็ให้น้อมฟังไว้ให้เกิดผล ทุกคนเฮาลันดอนได้เกิดร่วมโลกา มีบุญวาสนาได้เกิดมาและมีพร้อม กายของคนเฮานั้นมีกันตลอดตัว 32 ตลอดตัวมีดวนกัวสวน นะ แต่ว่าอันหนึ่งนั้นมีทุกท่านต้องควรมี นั่นก็คือศีลังเครื่องสังหอมเฮาไว้ สัทธาโยมทั้งปวงควรรักษาให้ได้ ศีลต้นที่เพิ่นสอนนั้นละนา สัทธา โยม โอ้ ข้อที่หนึ่งลูกก่อนท่านเพิ่นบอกว่าปานา ห้ามเบียดเบียนสัตว์สา หมู่ภาษาทั้งสิ้นสัตว์เลินดินหรือเลินฟ้ามวลสัตว์สาที่เกิดร่วมให้สังรวมอย่าเข็นข้ากูนาไว้ซอยถนอม นะ ข้อที่สองพำพร้อมให้สร้างอยู่ทำกินเองเนื้ออย่าสิเป็นขโมยรักสิ่งของอันเขาห้าม ถวยหรือซ้ำเงินคำแก้วของเขาอย่าเข้าลวง ของทั้งปวงเครื่องใส่ที่เขาห้ามอย่าล่วงเกิน ข้อที่สามเพิ่นเอิ้นให้ซื้อว่ากามี ให้สังรวมในกามกูคู่เขาอย่าไปไกล ให้รักษาเอาไว้ผัวเมียไปอย่าข้ามเขตเจตนาโลภลันแนวนั้นก็บ่มี ข้อที่เสียตันตี เปิ้นห้ามที่วาจา ภาษาพาเอิ้นมุสา เขาขี้ตัวลวงหล่อ เว้าสอพอขี้สอสำแดงตนเว้าใหญ่ เว้ากอมโกยหวังเพื่อไล่เห็นเดียวนาละ ອັນວ່າຂໍ້ທີຫ້ານັ້ນ ເພິ່ນບອກວ່າສຸລາມີ ຂອງປະເພດມຶນເມົາ ພິນຊາຢາເຫຼົ້າ ຂອງມຶນເມົາມາພາມົວ ເສຍພາຕົວໃຫ້ຄ້ອຍຕ່ຳ ນຳແຕ່ຄວາມເດືອດຮ້ອນ ເວັນມື້ຢູ່ບໍ່ໄຫວ. ຫ້າຂໍ້ນີ້ເພິ່ນເອີ້ນມີນາມວ່າສີລະໄມ ແປວ່າຫົນທາງບຸນຊິເກີດມີເພາະສິນຕັ້ງ ຄົນຊິດັງມີໄດ້ລົ້ນ ເຮົາທຸກຄົນກໍຮູ້ທົ່ວ ພໍຊ່ອຍຄອບຄົວອົບອຸ່ນໄດ້ ຖ້າໃຜຕັ້ງຕໍ່ສິນ ປະເທດຊາດກະຊິສິ້ນ ຫຼຸດພົ້ນຈາກຄວາມຈົນ ເພາະກຸສົນທຸກຄົນຖືສິນ ບໍ່ເປັນພັນໄປທຳຊົ່ວ ຮັກສາຕົວວາຈາໄວ້ ປະພຶດດີຕັ້ງຕໍ່ ບໍ່ມີການຫຼອກລໍ້ ສະຫງົບແທ້ແນ່ນອນ. ໂອ້ແມ່ເອີຍ ບໍ່ມີສິນຊິເດືອດຮ້ອນ ນອນບໍ່ອີ່ມເຕັມຕາ ຄອຍຮັກສາແຕ່ສົມບັດ ຢ້ານແຕ່ໂຈນມາປຸ້ນ ສາລະວົນໄວວຸ້ນ ຜິດຖຽງກັນວ່າວົນ ຕົວກຳລັງຊິລົ້ນ ເພາະຄົນນັ້ນຂາດສິນ. ເອົາລະເນາະ ເທດສະໜາກໍຊິສິ້ນ ວ່າດ້ວຍເຄື່ອງຂອງສິນ ໃຫ້ໂຍມເຮົາລອງຂຽນຊ່ອຍພິຈາລະນາເອົາໄວ້ ຂ້ອຍຜູ້ຂຽນກ່ອນແດ່ ພ້ອມເບີຍສຽງເປັນເທດແຕ້ມ ສອນອກີໄທເລີໂຍມແມ່ ຍາມຮູ້ເທດສະໜາຢູ່ນີ້ ຊິລົງແລ້ວບໍ່ວ່າຫຼາຍນັ້ນລະນາມ ສາທາໂຍມໂຍ
ອ້າວ ສາທຸ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ສຸດທ້າຍໂຍມມ່ວນຢູ່ບໍ່?